ตอนที่เจ็ดการสกัดกั้นก่อนที่จะพบกับความสัมพันธ์ระหว่างออร์คกับปีศาจ มีข่าวว่าปีศาจในทางน้ำชั้นใต้ดินมุ่งหน้าไปที่ไอรอนกาบ้านของเราตกอยู่ในอันตรายที่จะกลายเป็นสนามรบอีกครั้ง
พวกเรามาถึงแล้ว เฮเลน ท่านพ่อเป็นยังไงบ้าง
ไปลุยกันเลยท่านหญิง ตามข้ามา เจอพลังดาบข้าหน่อยเป็นไง เจอพวกออก โอ้ท่านหญิง ตัวอะไรอ่ะ ระวังนะ มันน่ากลัวมากเลย โอ้โห
โอ้มันช่างน่ากลัวจังเลย ท่านวาดี้
ข้าคือมาคาร่า
ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกเจ้ามาคาร่า เจอเพลงดาบใหม่ของข้าหน่อยเป็นไงนี่ไงยา
คอยดูพลังของข้าบ้า ง โอ้พลังเจ้าช่างร้ายกาจจริงๆ
สิ่งนั้นมันแข็งแกร่งมาก และมันควบคุมโดยปีศาจตัวอื่น พวกเราควรจะรับคำแนะนำของเฮเลน ตอนที่แปดความหวัง วาดี้พบหินประหลาดหลังจากต่อสู้กับกลุ่มปีศาจ ชัดเจนว่ามันไม่ได้แตกต่างจากอะไรก็ตามที่ทำให้ท่านพ่ออ่อนแอ เฮเลนบอกพวกเราว่าการศึกษาหินจะช่วยให้พวกเรารักษาเขาได้
ข้าเฝ้าสังเกตลอร์ดโรเดริกและเจ้าพูดถูก มีอะไรแปลกๆ ข้าว่าปีศาจได้ควบคุมจิตวิญญาณของเขาอยู่นะ ท่านวาดี้รอข้าด้วย
รีบตามข้ามาเฮเลน
คุณพระเจ้าท่านมาถึงแล้ว โอ้นั่นอะไรเนี่ย โอ้ปีศาจ พวกเจ้าจงเป็นทาสของข้า พวกมนุษย์
โอ้เหล่าทหารของพวกเราเป็นทาสของมันแล้ว ช่างน่าสงสารจังเลย จะจัดการเจ้าเองเจ้าปีศาจบังอาจมาทำเหล่าทหารของข้า นี่แน่ มาเลย ข้าขอยืมอาวุธเจ้าหน่อยแล้วกัน ตายไปเถอะ
ทหารคนอื่นกำลังอยู่ในอันตราย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยตายให้หมดเถอะพวกเจ้าโหอาวุธของเจ้ามันช่างร้ายแรงจริงๆข้าขอยืมสักสามวันได้ไหมเนี่ย ตายให้หมดตายให้หมดตายให้หมด พวกปีศาจ
เจ้ามาถึงที่นี่เหรอเจ้าพวกมนุษย์
พวกเรามาช้าเกินไป พวกมันไปแล้ว ตอนที่เก้าสิ่งมีชีวิตจากโลกใต้ดิน วิญญาณจากโลกใต้ดินพยายามที่จะเปลี่ยนทหารของพวกเรา ให้เป็นพวกไร้ความตาย พวกเราสามารถค้นพบว่าพวกมันเข้ามาในโลกของพวกเราก่อนที่มีอะไรบางอย่างมีอันตรายมากกว่าจะเข้ามา พ่อของท่านเป็นอย่างไรบ้างท่านหญิง ท่านหญิงตามข้ามา เราต้องรีบทำลายประตู โอ้โอ้
เยี่ยม ดีมาก มองหาประตูต่อไปเลยท่าน
เจอเพลงดาบของข้าหน่อยเป็นไง นี่แน่ทำเยอะเยอะ
เยี่ยมเหลืออันเดียวแล้วท่าน
อ๋อมีปีศาจขวางประตูอยู่ แต่แค่นี้สู้ข้าไม่ได้หรอก นี่แน่ สิ่งนั้นต้องเป็นยมทูต แต่อย่างน้อยพวกเราก็ปิดประตูสุดท้ายในพื้นที่นี้ ตอนที่สิบการอำลาในขณะที่ทำลายประตูที่สร้างโดยยมทูต พวกเราได้รับข่าวร้ายจากไอรอนการ์ด
ท่านหญิงคาร่า
เข้ามาช่วยแล้วเหล่าทหารหาญ
ช่วยข้าด้วยท่านหญิง
เฮเลน นั่นเฮเลนนี่นะ โอ้ เฮเลน เฮเลน ท่านเป็นไงบ้าง โอ้ท่านหญิง ดูนั่น ท่านพ่อ ทำไมท่านพ่อถึงทำแบบนี้ พลังลึกลับในตัวท่านโรเดลิกสะเก็ดความวุ่นวาย นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เขา ทำให้เขาเป็นแบบนี้
ไม่นะท่านลอร์ด
น่าจะยังมีทางช่วยเขาอยู่ ถ้าเจ้าใช้การเชื่อมโยงวิญญาณ ได้โปรด แม้มีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะช่วยท่านลอร์ดโรเดลิก มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยง
ท่านลอร์ด ท่านจงได้สติคืนมาเถอะ ท่านลอร์ด ท่านได้ยินข้าไหม
โอ้ ยข้าปวดหัวเหลือเกิน
ท่านลอร์ด
ไม่นะท่านพ่อ ท่าน
โอ้ โอ้ข้าปวดหัวเหลือเกินโอ้ยไปก่อนละ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านอย่าไป
หญิง
ท่านพ่อ
ระวังข้าไปด้วย
มันมืดจังเลย ท่านพ่ออยู่ไหนนะ ช่างน่ากลัวจังเลย
พวกเราต้องตามหาเขา ไปท่านหญิง เจอพลังของข้าหน่อยก็เป็นไง เจ้าปีศาจ โอ้ย พลังใหม่ของข้า นี่ เข้ามาเลยพวกปีศาจ นี่แน่ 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 ตามข้ามาท่านหญิง ท่านหญิงระวังนะ
ท่านพ่อ ข้าเองนะคาร่า ได้โปรด ท่านต้องได้สตินะ
ข้าไม่สนใจใครทั้งนั้น มาเลย
โอ้ โอ้ ท่านลอร์ดท่านจงได้สติเถอะ
โอ้ ข้าปวดหัวเหลือเกินโอ้
จงได้สติ
ท่านพ่อ
จงได้สติขึ้นมา
ท่านพ่อ โอ้ อ้าปีศาจ ปีศาจ โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่นะท่านพ่อ ท่าน ท่านต้องไม่ตายนะท่านพ่อ
โอ้ โอ้
ท่านพ่อ
คาร่า
ท่านต้องไม่ตายนะ
คาร่าลูกข้า
ไม่นะ ไม่ ท่านพ่อ ไม่ ไม่นะท่านพ่อ ไม่
ตอนที่สิบเอ็ด ผู้คนโบราณแห่งทะเลทราย ท่านพ่อได้เสียชีวิต เพราะถูกสังหารโดยสะเก็ดความวุ่นวาย เฮเลนและวาร์ดี้ออกไปเพื่อค้นหาอะไรบางอย่าง ที่เรียกว่าพิธีคืนชีพ คาถาที่รู้จักกันในผู้คนโบราณของทะเลทราย
สะเก็ดความวุ่นวายในตัวลอร์ดโรเดริก มีปฏิกิริยากับหินสีฟ้าที่เจ้าให้ข้า ข้าสิ้นหวังเหลือเกินสำหรับการรักษา ข้าเข้าไปยุ่งกับพลังที่ข้าไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเลย ข้าเสียใจที่ท่านลอร์ดโรเดริกตาย
เจ้าทำดีที่สุดแล้วเฮเลน แต่จริงๆแล้ว สะเก็ดความวุ่นวายนี่คืออะไรเหรอ
มันคือเศษคริสตัลของความวุ่นวาย ที่เคยใช้บรรจุพลังของเทพเจ้าปีศาจ ตำนานบอกว่ามันถูกทำลายในระหว่างสงครามเทพเจ้า ชิ้นส่วนของมันตกลงมายังโลก แน่นอน สายแห่งเวลาได้ชำระล้างสิ่งที่เกิดขึ้นไปทั้งหมด ดังนั้น แต่เดี๋ยวก่อนทรายข้าเพียงจะจำอะไรบางอย่างได้
อะไรท่าน
ในวัยเด็กของข้า ข้าเรียนเกี่ยวกับพิธีเวทมนต์แปลกๆ ของทะเลทรายเอมอน ในดินแดนแสงแดดแผดเผาที่มีพลังคาถาที่ทรงพลังเหลือเกิน เขาเรียกพิธีนี้ว่าพิธีการฟื้นคืนชีพ บางทีเธออาจจะสามารถนำลอร์ดโรเดริกกลับมาได้
ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้ ข้าแค่อยากมาสนทนากับราชินีของเจ้า พลังดาบพิฆาตมารย่าราชาอนุบิสเหรอ
มนุษย์ตั้งใจมาที่นี่เหรอ เจ้าช่างอวดดีอะไรอย่างนี้ โอ้พลังเจ้าทำไมช่างไร้กาจขนาดนี้
ตอนที่สิบสอง เนฟทิส ราชินีทะเลทราย ในที่สุดวาดี้ก็ส่งข่าวมา พวกเขาใกล้จะได้รู้เกี่ยวกับพิธีฟื้นคืนชีพแล้ว ข้าพเจ้าจะคิดในแง่ดี เชื่อว่านั่นจะเป็นทางเดียวที่จะตอบแทนความพยายามของวาดี้หลังดาบพิฆาตมารข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้ฝ่าบาท ข้ามาที่นี่เพื่อให้ท่านช่วย
ให้ข้าช่วยเหรอ นั้นต้องผ่านสมุนข้าไปก่อน พอแล้ว เออเออมนุษย์เจ้าแข็งแกร่งอย่างนี้ได้อย่างไร
ตอนที่สิบสาม ความจริงเปิดเผย หลังจากที่ได้ข่าววาดี้ไม่สามารถที่จะต่อรองกับราชินีแห่งทะเลทรายได้ เฮเลนออกไปเพื่อดูว่าเธอสามารถช่วยอะไรได้บ้าง ดูเหมือนว่าจะมีความเยือกเย็นลอยอยู่ในอากาศ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอะไรอย่างนี้
เฮเลน ท่านมาทำอะไรที่นี่
ข้ามาช่วยท่านไง
ตามข้ามา
พวกมนุษย์ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของพวกเจ้า หยุด ได้โปรดหยุด ช้าก่อนท่าน อ้อ ผลึกของข้า
เจ้าทำอะไรนะเฮเลน
<laughs> เออ
ตอนที่สิบสี่ การทรยศ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเฮเลนอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ในที่สุดพวกเราก็พบร่องรอยของเธอแล้ว ข้าขอสาบานว่าจะให้เธอได้ชดใช้ ท่านหญิงตามข้ามา ย่อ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  เจอพลังดาบขั้นสุดยอดของข้าหน่อยเป็นไง นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ไข่พวกนั้นมันคืออะไรนะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันท่านหญิง พลังดาบขั้นสุดยอดของข้าหน่อยเป็นไง นี่แน่ว้าทุ่ม พวกมันอาจจะเป็นต้นกำเนิดของแมลงที่พวกทหารกลัว ฮะ ออก มันมีเครื่องพ่นไฟด้วยเหรอเนี่ย ข้าขอยืมเครื่องพ่นไฟของเจ้าหน่อยนะเจ้าออก แน่ พลังเครื่องพ่นไฟของเจ้ามันเด่นมากเลย ขอยืมก่อนนะ เผาให้หมดเลย พวกไข่ปีศาจเนี่ย เนี่ย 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 นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่พ่นให้หมดเลย เฮ้ย แมลงอะไรอะพ่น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 ให้หมดเลย เนี่ย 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 ตายให้หมดเถอะพวกเจ้า ตายให้หมดเถอะพวกเจ้า ท่านหญิงตามเข้ามาท่านหญิง เผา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 ให้หมดเลย เข้ามาเลยพวกออกเนี่ยจื้อเครื่องพ่นไฟข้าหน่อยเป็นไง เนี่ยเนี่ยพ่นไปเลยพ่นไปเลย เผาเผาผลาญให้หมดเลย ท่านหญิงเป็นไงบ้าง เนี่ยเผาให้หมดเลยแมลงแมลงแมลงปีศาจบ้าเอ้ยเนี่ยข้าจัดการให้หมดเลย เผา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 ทิ้งเลย หมดยังหมดยังหมดยัง
อะไรก็ตามที่ฟักไข่เหล่านี้ มันไม่ชอบแน่ที่พวกเรามาทำลายพวกมัน
ทำต่อไปในไม่ช้าพวกมันก็จะรู้ว่าพวกเรากำลังทำอะไร และจะพยายามหยุดพวกเรา เจ้าคือตัวอะไรของเจ้าเนี่ย ข้าจะจัดการเผาเจ้าเอง เนี่ยเผาให้หมดเผาให้หมดฮู้กระจอกมากเลยพวกเจ้าเนี่ย ตอนที่สิบห้าช่วยเหลือ พวกเราบังเอิญเจอการค้นพบที่น่ากลัว พวกทหารที่มาถึงก่อนหน้าพวกเรากำลังถูกจับเป็นอาหารให้กับแมลงจากนรกที่เสกโดยเฮเลน
อย่างไรก็ตาม เฮเลนกำลังวางแผนอะไร ทำไมเธอต้องการสะเก็ดความวุ่นวาย
ท่านหญิงคาร่า
ทหาร จะเป็นไรน่ะ
ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย
พลังดาบขั้นสุดยอดย่าเป็นไงล่ะพวกเจ้าออร์ค <laughs> เข้ามาเลยพวกปีศาจพวกออร์คเจ้ารวมตัวกันเหรอ แต่เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกข้ามีพลังที่สุดยอด
เอาไว้ขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณท่านหญิง
เจ้าเป็นคนสุดท้ายแล้วหรือยัง
ยังมีพวกเราอยู่ข้างในอีกท่านหญิงโปรดไปช่วยด้วย ท่านจะต้องไปจากที่นี่โดยด่วน มันจะมาที่นี่ในไม่ช้า
นั่นคือ